ดูเพศ ดอกของมะละกอดูยังไงมาดูตามมา เปิดออกมา เห็นไหมครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วไม่เป็นไรนะครับผ่านเลยนะครับไม่เป็นไรแต่หลายท่านที่ยังไม่รู้นะ
คำเตือน ช่องนี้นำเสนอ เกร็ดความรู้ สาระปนความบันเทิง แบ่งปันจากประสบการณ์คนทำจริง มีการบรรยายในสไตล์ที่เป็นของตัวเรา หากคลิปนี้ยังไม่ถูกใจ ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายในช่องของเรานะครับ
สวัสดีครับผม เห็นไหมผมถืออะไรอยู่ ครับ คือว่าหลายคนนะครับสงสัยแล้วก็พยายามสอบถามผมกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่อง การคัดเพศมะละกอแยกเพศมะละกอ ผมวันนี้นะครับแต่ก่อนเคยทำ EP นี้ไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างงุนงงจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกทั้งที่ผมมาพูดแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะ ทำให้ดูอีกครั้งแบบชัดๆนะครับผมแบบชัดๆนะครับในจบใน10กว่านาทีนี่แหละนะครับดู10กว่านาทีนี้เป็นเลยนะครับผม
บรรลุเลยใช่ไหม
step แรกนะครับตอนปลูกนะหลายคนงงนะครับเราต้องปลูกประมาณ 4-5 ต้น3 ต้นนี่ถือว่าขั้นต่ำแล้วนะ เพื่อที่จะคัดเอาต้น กระเทยหรือต้นสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับตอนคัดเพศได้ประมาณเต็มที่ก็2 เดือนครึ่งนะดอกเริ่มออกคัดเพศได้นะครับผม ทีนี้นะครับ เราหลุมนึงอ่ะ เราเอาแค่ต้นเดียวต้นที่เป็นกระเทยหรือสมบูรณ์เพศต้นอื่นเราตัดทิ้งเลยนะครับผมแล้วจะดูยังไงล่ะ
ไง
ถ้าเจอต้นกระเทยคู่ใช่ไหมครับให้เราดูก่อนว่าเอ้ยหนึ่งมันลำต้นมันเท่ากันหรือเปล่าถ้าลำต้นใกล้เคียงกันแล้วเราเอ้ยแปลงเราไม่ค่อยเจอต้นกระเทยเลยนะเราสามารถเก็บไว้ทั้งคู่ได้โดยการโน้มต้น นะครับโน้มต้นแบบไว้คนละด้านกันเลยเอาเชือกดึงเอาไม้ปักหลักแบบให้ด้านนี้เอียงมาฝั่งนี้ให้ด้านนี้เอียงมาฝั่งนี้คนละด้านกันเลยได้แต่เขาบอกว่าลูกมันจะไม่ค่อยเยอะนะ ตอนแรกนะครับในหนึ่งหลุมมันมี 3-4 ต้นนะให้เราไปดูต้นที่มันโตที่สุดก่อนนะมันจะมีอยู่ต้นที่โตที่สุดถ้ามันเป็นกระเทยแล้วใช่ไหมครับ กัดฟันต้นอื่นตัดทิ้งหมดเลย
ไม่ต้องไปแกะดูละ
ใช่ไม่ต้องไปแกะดูแล้วโอเค
เสียเวลา
ตอนนี้เราไม่มีต้นแบบนั้นให้ดูนะแต่เราจะมีต้นใหญ่แล้วมาดูกันเลยว่าเวลาดูเพศ
<laughs>
ดอกของมะละกอดูยังไงมาดูตามมานะครับผม
แม่หมิงเดินไป
ตอนประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่งนะครับ ให้เราสังเกตที่ระหว่างกิ่งก้านใบนะครับ ระหว่างก้านกับต้นนะ มันจะมีคล้ายแหนง แล้วมันจะมีดอกออกมา จะเป็นดอกแบบเล็กๆเท่าไม้จิ้มฟันนะครับ ดอกเล็กๆเท่าไม้จิ้มฟันนะ ยังไม่ใช่ดอกที่เป็นช่อนะ ดอกพวกนั้นมันจะออกมาแค่ดอกเดียวนะครับ ออกมาแค่ดอกเดียวนะครับ ดอกแค่นั้นอะสามารถใช้ในการคัดเพศได้แล้ว แต่มันยังไม่ใช่ดอกที่จะเป็นผลนะ เอาแค่ดอกคัดเพศ
เขาเรียกว่าดอกคัดเพศ
ใช่
มันจะไม่ติดผลดอกพวกนั้น
เคยเรียนสปชป.4 ไหมที่เกี่ยวกับเรื่องดอกชบาว่ามีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียแล้วมีรังไข่นะครับ มีกีบลงกีบเลี้ยงอะไรดอกมะละกอเป็นดอกแบบนั้นเป๊ะเลย
มันจะย้อนไปไกลมากเลยนะ
ใช่มันไกลมาก
กว่าจะโตแล้วมาทำไร่ทำสวนได้ขนาดนี้ก็
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ อาจจะมีมีดคัดเพศหรือ อันนี้มีด ตอนกิ่งเนาะหรือคัตเตอร์ก็ได้หรือจะเป็นพวกไม้จิ้มฟันก็ได้เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการแงะแงะแงะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ผมจะเอาดอกมาหนึ่งดอก
อ่ะเดี๋ยว
ต้นนี้เลยนะสมมุตินะให้ทุกคนจินตนาการนะครับว่า มันไม่มีพวกนี้อยู่มันคิดว่ามันคือต้นเล็กแล้วมีดอกตรงนี้โผล่มาหน่อยนึง ดอกเท่านี้คัดเพศได้แล้วถือว่าใหญ่มากเวลาผมใช้คัดเพศนะดอกตรงเนี้ยดอกตัวเนี้ยนะ อันเนี้ยนะอันเนี้ยนะอันนี้ถือว่าใหญ่มากจริงๆผมใช้เท่านี้กันเองเนี่ยใช้ไอ้อันเล็กเนี่ยในการคัดเพศนะ ผมใจร้อน
รอคัดเพศตอน
ตอนประมาณ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าใหญ่มาก เอาอันนี้แล้วกันเอา เอาใหม่เอาบนยอดนะ
จ้าเห็น
เอาดอกนี้เลยนะเสียดายไง เอาดอกนี้เลยนะเสียดายนะค่อนข้างเสียดาย โอเค อันนี้ดอกตรงกลางเลยนะ ตรงกลางเดี๋ยวตรงกลางนะ ดูนะครับ
เอามือกดให้ยุบ
ต้นนี้คือต้นกระเทยผมจะให้ดูต้นกระเทยก่อนนะ ต้นกระเทยเราจะมีอะไรเอามือกดให้ยุบก่อน แล้วก็เอากีบเขาออก เห็นไหมครับ เราเปิดกีบเขามาปั้งข้างในเห็นไหมครับ เราจะเจอ อันที่มันเป็นเส้นๆขนๆเนี่ย อันที่มันเป็นคล้ายๆกับต้นถั่วงอกต้นถั่วงอกแล้วกัน เห็นไหมต้นถั่วงอกเล็กๆเห็นไหม เนี่ยถั่วงอกเห็นไหมแล้วมีปลายถั่วงอกเห็นไหม รอบๆเต็มเลยเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเกสรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันโตหน่อยนะมันจะเป็นสีเหลือง เนี่ยครับที่เป็นเส้นเหมือนเส้นถั่วงอกตรงเนี้ยเป็นก้านๆตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเรียกว่าเกสรตัวผู้ จำไว้นะเกสรตัวผู้นะ แล้ว ตรงกลางนะครับตรงกลางน่ะ คือให้จินตนาการว่าทุกต้นนะครับ ขั้นต่ำก่อนเลยทุกต้นคือต้น ที่มีเกสรตัวเมียคือต้นตัวเมียก่อนนะครับผมทุกต้นนะครับจะมีตัวเมียอยู่จะเป็นเกสรตัวเมียแต่ไม่ใช่ทุกต้นที่จะมีเกสรตัวผู้งงไหมตรงนี้งงไหม งงไหม คือทุกต้นนะครับ มีเกสรตัวเมียอยู่ข้างในทุกต้นเลยแต่ไม่ใช่ทุกต้นที่มีเกสรตัวผู้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือเราต้องหาดอกที่มีเกสรตัวผู้นั่นเองนั่นคือ มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนั่นคือสมบูรณ์เพศหรือเรียกว่าดอกกระเทยนั่นเอง ครับจำภาพนี้ไว้ดูภาพนี้ก่อน ดูภาพนี้ก่อน ทำไมผมถึงให้ดูกระเทยก่อนเพราะว่าดูกระเทยปุ๊บแล้วไปเห็นดอกตัวเมีย
ถือนิ่ง
พอไปเห็นดอกตัวเมียแล้วจะรู้เรื่องถึงบางอ้อเลย ครับเห็นกลีบตรงนี้นะดูกลีบตรงนี้นะเห็นไหม เห็นกลีบตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้คือเกสรตัวผู้ส่วนเกสรตัวเมียกับรังไข่เขาจะอยู่ตรงกลาง ตอนคัดเพศนะครับ ให้คัดดอกเท่านี้นะ ไม่ต้องไปคัดดอกแบบ เป็นลูก มันไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว
เขาไม่คัดกันชาวสวนจริงๆนะครับคนทำจริงๆนะเขาคัดเพศกันเท่านี้แล้วไอ้เท่านี้ใหญ่มากด้วยในการคัดเพศเล็กกว่านี้ที่ผมคัดนะ
ใช่
ต้องแกะ คัดเพศนะครับมะละกอนะครับ เอาจริงๆเลยนะอย่าดู แต่จะต้องแกะดูทุกต้น คือแกะดูทุกหลุมอะคือบางคนดูลักษณะดอกแล้วก็ฟันเลยดูลักษณะดอกแล้วก็ฟันเลยผมไม่แนะนำผมอยากให้แงะดูไม่เสียเวลาหรอกครับ น้อยมากที่จะเจอตัวผู้แบบเพียวๆแบบอย่างเดียวนะแบบ
ไม่มีค่ะที่สวนเราไม่มี
แทบไม่มีหรอกแทบไม่มีนะครับ
ที่สวนเราไม่มีเลย
ไม่ถึง 1% 3,000 ต้นไม่เจอสักต้นเลยแต่ถ้า 6,000 ต้นอาจจะเจอสัก2ต้นประมาณนั้น อ่ะทีนี้มาดูข้างๆเขาเป็นต้นตัวเมีย
จับยากค่ะ
ทีนี้มาดูตัวเมีย ต้นนี้คือเป็นต้นเมียคือผมคัดเขาแล้วทั้ง3-4 ต้นที่เขาปลูกนะมันเป็นตัวเมียหมดเลยผมจะเอา ดอกตรงกลางให้เขาดู
ทำไมเราถึงต้องเก็บตัวเมียไว้ก็เพราะว่ามันเป็นเมียทั้งสามต้น
ก็มันเป็นเมียต้นสุดท้ายแล้วมันเป็นเมียทั้ง 3-4 ต้นเลย นี่มาดูตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ บางคนบอกว่าดอกตัวเมียมันจะหมุนเป็นเกลียวใช่ไหม มันก็จริงนะ
เออก็จริง
มันก็จริงแต่ถ้าไปเจอช่วงอากาศที่ดอกมันเพี้ยนอ่ะดอกกระเทยมันก็หมุนเกลียวนะและข้างในมีเกสรตัวผู้ด้วย มันมี จริง
มาดูที่มือเลย
โอเค ดูนะครับจำเมื่อกี้ได้ไหมเวลาเปิดไปเราเจออะไรทีนี้มาดูตัวเมียเราเปิดไปเราจะเจออะไร หนึ่งเลยดอกหลวมเห็นไหมค่อยๆเปิดกลีบ
อืม ดอกเมียมันจะหลวมเกลียว
ค่อยๆเปิดกลีบนะ ค่อยๆเปิดกลีบเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
แทนแท
ผมควรจะเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มตูดนะ
นแทนแทนใช้มือดึงเลยดีกว่า
เอาเหรออุตส่าห์จะทำเหมือนกับมีมิวสิกวิดีโอหน่อยเห็นไหม
เออนั่นแหละ
เห็นไหมข้างในถ่ายไปแล้วค่อยไปแคปเอาแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเปรียบเทียบกับดอกกระเทย โอ้แต่ไซส์ดอกคนละเรื่องกันเลย
มันต้องไปนั่ง
เห็นไหมกระดอกกระเทย เห็นไหมครับ ตัวเมียเขาจะไม่มีกลีบ
มือนิ่งๆนิดนึง
เห็นไหมครับ
ค่ะพูดต่อสิคะ
โอเค ตัวเมียนะครับตัวเมียเขาจะมีแค่ตรงกลาง เกสรตัวเมียคืออยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยคือรังไข่เดี๋ยว ผมขออนุญาต เอานี่แล้วกัน บ้านๆนะเรานะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เขาเรียกว่ารังไข่ รังไข่นะ เกสรตัวเมียเขาจะอยู่ตรงนี้ ก็คือหมายความว่าต้นนี้คือต้นเมียแหละมันไม่มีเกสรตัวผู้นะครับเกสรตัวผู้เป็นขนอยู่ข้างๆไม่มีนะไม่มีต้นนี้เลยเป็นต้นเมีย ส่วนต้นที่เป็นตัวผู้ นี่มีเกสรตัวผู้อยู่ด้วยเห็นไหม มีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมียต้นนี้เลยเป็นกระเทยนะครับ ผมขออนุญาตเอากระเทยดอกใหญ่กว่านี้ให้ดูได้ไหม โอเคงั้นตามมาเอาต้นนี้เลย เอากระเทยดอกเท่ากันเลยนะ เสียดายมากเลยเนี่ย <laughs> ผู้ชม
เอาดอกที่ชัดๆให้ดูเลยค่ะ
ดอกที่ชัดๆให้ดูเลยนะ
กล้องเราก็ดีดีนะ ใช้มือก็ได้ค่ะ มือกดไปเลย
ไม่ได้ นี่คือกระเทยชัดๆมาดูนะกระเทยชัดๆเปิดออกมา เปิดออกมา เห็นไหมครับ อันนี้ไซส์เท่ากันแล้ว
ก็กลีบออกหมดเลยค่ะ
เอาเก็บเอาให้หมดเลยนะ โอเค อ่ะเห็นไหมครับ ให้ถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นรูปถ่ายขึ้นให้ด้วยละกันค่ะ โอเคครับ
อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ
จ้า
ต้นตัวเมีย จำอย่างนี้แล้วกัน ไม่มีเกสรข้างๆนะครับ
เจอแค่แบบว่าเหมือนพินโบลิ่งอ่ะ เหมือนหยดน้ำอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นมันหยดน้ำ
ไม่มีอะไรล้อมรอบคือตัวเมีย
โอเคตัวเมีย ต่อมา ถ้าเจออย่างนี้ มีขนรอบๆมีข้างๆมีเหลืองๆมีคล้ายๆกับต้นถั่วงอกอยู่ข้างๆนะ มันคือเกสรตัวผู้นะนี่คือต้นกระเทย
ส่วนต้นผู้ไม่ต้องไปกังวล
ต้นผู้ไม่ต้องไปกังวลถ้าเจออย่างนี้ต้นผู้มันจะเป็นพวงสร้อยด้วยแล้วมันเจอน้อยมากไม่ต้องกังวลเอาแค่ว่าเราเจอตัวนี้ให้คิดว่ามันคือกระเทยจบอย่าไปซีเรียสว่ามันคือต้นตัวผู้ต้นตัวผู้โอกาสเจอน้อยมากๆน้อยแบบ 5,000 ต้นเจอ1ต้น
อาจจะเป็นที่ต้นพันธุ์เราด้วย
อาจจะเป็นที่สายพันธุ์เราค่อนข้างโอเคด้วยแต่เชื่อผมเถอะถ้าเจออย่างนี้ก็คือเอาไว้เลยมันยังไงก็กระเทยนะครับตัวผู้ไม่ค่อยเจอหรอกน้อยมาก มากนะครับผมถ้าใครเจอก็เก็บไว้มันเป็นของแปลกนะ แต่ผมไม่เจอเลยนะครับผม
เอาไว้ทดลองเนาะ
โอเคเดี๋ยวเอาไปถ่ายรูป
เอาไว้ตอกตะปงตะปู
เอาไว้ต่อตะปูเอาไว้ทดลองเอาไว้เร่งนู่นทำให้ต้นตัวผู้ออกลูกแล้วมีความสุขทำคลิปสนุกกว่าถ้าเจออย่างนั้นคือว่าเวลาเราคัดเพศนะครับให้เราไปเลือกต้นที่มันโตที่สุดใน 3-4 ต้นนะคัดเขาก่อนถ้าเขาเป็นกระเทยนะครับปุ๊บ โค่นต้นอื่นรอบๆทิ้งเลย พอเลยนะครับแต่ถ้าเขาเป็นต้นตัวเมีย นะ ให้เราดูข้างๆก่อนนะครับว่าเฮ้ยข้างๆก็โตไล่ๆเลี่ยกันนะ ถ้าข้างๆโตไล่ๆเลี่ยกับเขาใช่ไหมตัดเขาออกก่อนเลยต้นเมีย
ใช่
แต่ถ้าเขาโตโดดอยู่ต้นเดียวเบลเลอร์เลยนะ แล้วข้างๆมันต้นน้อยๆน้อยๆอย่าเพิ่งตัดเขานะ
รอก่อนใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งตัดเขา พยายามรอให้ ข้างๆเนี่ย มันโตมาไล่นิดนึงแล้วสามารถคัดเพศได้ผมเจอเคสนี้เพราะว่า ผมตัดไปหมดและไอ้ต้นเล็กๆนั่นแหละ มันดันเป็นตัวเมียอีกทำให้ผมเสียดายต้นที่มันโตที่สุดเพราะว่าต้นที่มันโตที่สุดอย่าลืมนะครับเขาเก่งที่สุดในย่านนั้นแล้วนะหาอาหารเก่งอะไรเก่งหมดแล้วต้นมันโตไวแบบแย่งคนอื่นกินอาหารหมดเลยอะ โอกาสที่เขาจะให้ลูกผลผลิตเราที่ดีมันมีสูงมากไง เนี่ยครับเลยเป็นสาเหตุที่เทคนิคของผมด้วยนะว่า ไปคัดเพศนะไม่ใช่ว่าเราต้องรอทั้ง4ต้นออกดอกแล้วคัดทั้ง4ต้นไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช
ให้เลือกต้นที่โตที่สุดเลือกคัดเขาก่อนถ้าเขาเป็นกระเทยปุ๊บตัดต้นอื่นทิ้งเพราะว่าต้นที่โตที่สุดนะ
่
เขาเก่งที่สุดหาอาหารเก่งที่สุดในญาตินั้นแล้ว
ใช้คำว่าต้นที่ออกดอกก่อนดีกว่าค่ะ
ต้นที่ออกดอกก่อนแต่ต้นที่โตก่อนมันก็ออกดอกก่อนแหละประมาณนั้นแหละนะครับผมก็คือว่าเขาจะได้เก่งที่สุดผมใช้คำว่าเก่งนะใช้คำว่าเขาแบบ เราแบบมีความสัมพันธ์กันฉันพ่อลูกประมาณนี้นะ ประมาณนั้น
บางทีธรรมชาติมันก็คัดให้เอง แต่บางทีต้นตัวเมียมันก็
ต้นตัวเมียบางทีมันเก่งกว่านะ
โคนอวบๆอะโอ้ตัวเมียแน่นอนค่ะ
<laughs> โอเคคลิปนี้นะครับไขข้อกระจ่างของการคัดเพศมะละกอแบบ 100% ได้ผล 100% นะครับไม่ต้องรอลุ้นแล้วก็โอกาสที่จะได้ลูกกระเทยค่อนข้างสูงมากถ้าเราปลูกหลุมละ 3-4 ต้นนะค่อนข้าง 99% ผมให้ 99%
เทคนิคก็คือตอนประมาณเดือนลงปลูกถึงเดือนครึ่ง
ถ้ามันประมาณ 4-5 ต้นใช่ไหมประมาณสักเดือนครึ่งแล้วมันมี 4-5 ต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราพยายามไล่ตัดเลยแรนดอมสุ่มเลยเอาแบบว่าต้นที่ไม่สวยอ่ะ
ตัด
ให้มันเหลือสัก4ต้นเพื่อจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับแต่ถ้าบางทีก็3ต้นก็ไวก็โตไวกว่า4 นะ
ใช่สามต้นก็จะโตไวจะได้คัด
แต่ความเสี่ยงเราจะเยอะขึ้น
เพชรเร็วขึ้นด้วย
ใช่ความเสี่ยงเราจะเยอะขึ้น
อืม
โอเค
อยู่ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงหอบๆนิดนึงนะ
นี่ไง มัน ต้นมะละกอที่ผมปลูกไว้นะอันนี้เข้าวันที่2นะครับ ผมไม่ได้กลัวว่าเขาจะตายจากการรดน้ำหรือแดดผมกลัวไอ้เนี่ยมันทับนะครับตาย
มันหายใจดังมันร้อน โอเค
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปนี้เลยก่อนเลยไปถ่ายรูป
เดี๋ยวจะสรุปให้อีกชัดๆอีกสักรอบนะคะ
อีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งขึ้นเป็นภาพนิ่งนะ
ใช
ครับผมแล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้า
่
ท่านใดคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับท่านที่รู้แล้วไม่เป็นไรนะครับผ่านเลยนะครับไม่เป็นไรแต่หลายท่านที่ยังไม่รู้นะครับ
อืม
มันเป็นประโยชน์กับ หลายท่านที่ยังไม่รู้เนาะแล้วก็ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรผมแทนคำขอบคุณผมยกนิ้วอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นกำลังใจกดแชร์ไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ กดแชร์ ไม่มีเวลาดูก็แชร์เก็บไว้ได้
กดติดตามด้วยนะ
โอเค
โอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ